จิตอาสาไม่ได้ฝาก
อะไรตอนเย็นพี่พงษ์ถึงจะมาฝาดหรือ
ครับผมเพราะว่าเขาจะมาฝากถ้าฝากข้างหน้าเสร็จแล้วก็จะ เวลาพอก็จะเข้ามาด้านใน
อืม
ก็ไม่ได้ฝากที่เหลือทุกเช้าจะเป็นหลวงตาฝาก
วัดถึง อุ้ยเย็นมากเลย
แล้วก็อยู่นะ
เย็นไหมจ๊ะ
น้ำเย็นมากเลย เนี่ยถ้าอยู่แบบหน้าอกกลับไปกลับมานี่เอาการอย่างได้ผมว่าไหม
อาการอยู่ครับผม
มันเย็นอ่ะ
หนาวอยู่
เย็นจริงๆว่าเย็นชื่นใจมาก มาแล้วก็ต้องมาอีกใช่ไหมนี่มัน
ใช่
ต้องพามิวมาแล้วก็พาปัง
ใช่
นะครับไม่เกิน3
มาด้วย
วันข้างหน้าหรือพรุ่งนี้ก็อาจจะ
น้ำหมด
ได้อาจจะหมด
เหรอคะ
หมดน้ำใช่ไหม
เออ
ที่จริง
น้ำนะ
ถ้างั้น
ต้องมาหน้าน้ำอ่ะถ้ามาเดือนอย่างเดือนอย่างนี้อ่ะดีแล้วนี่สวย
ดูจากตรง
เนี่ยพรุ่งนี้ได้อีก1 วัน
อ๋อน้องนั้นก็แห้งแล้ว
พรุ่งนี้อีก1 วันคืนนี้ไม่แน่ใจ
ที่เหลือก็ลุยมาเอง
ไม่ใช่แห้งหมด
แต่นี้ก็ปีครับเดินเที่ยวตามอัธยาศัยเลย
เออ ไม่ได้บรรยากาศเนาะ
ใช่
ต้องมาอย่างนี้จะได้บรรยากาศ
มีท้องจะไม่ขึ้น
มีแหงหลาย
อืม
ขึ้นรถแม่หลับแน่นอนเดี๋ยวเรายังเหลืออีกถ้ำหนึ่ง
ฮะ
<laughs> แม่ยังเหลืออีกถ้ำหนึ่ง
ทำไหนอ่ะ
ถ้ำที่ไหว้พระด้านใน
ถ้ำนี่ไง ถ้ำนี้ฝั่งเนี้ย
ตรงไหนทางนี้เหรอคะ
ไม่ใช่
ขวา
โย
ถ้ำที่เราไหว้พระยังไม่ได้เข้าไปด้านใน
เอาเหรอเอา
ใช่อ่ะแม่ลองหัวเหน่ง
ยังลงไม่ได้ต้องเทียบท่าก่อน
ยัง
ว่าท่านี้เสร็จหรือยัง
ติ้ง
ไม่งั้นคนแก่จะขึ้นไม่ได้